ฉันจะทำให้อาบีบอกรักพี่ปราเกียได้ยังไงกันนะ ตราบใดที่ในหัวเขายังมีแต่ธนุอยู่เขาก็คงไม่มีกระจิตกระใจคิดถึงพี่ปราเกียอย่างแน่เลย แล้วยิ่งต้องคิดแผนคนเดียวแบบนี้ อยากให้บุญบุญอยู่ด้วยจังเลย เราคิดอะไรไม่ออกเมื่อขาดเธอ ใครมาเวลานี้เนี่ย
ไง
อาเลีย
เออเชิญฉันเข้ามาสิเร็วเข้าเตรียมตัวเตรียมตัวเราจะออกไปข้างนอกกันนะรู้ไหม
เออ หมายความว่าไงออกไป
ออกไปก็คือออกไปไงล่ะปุเลิฟเราจะออกไปชิลกันไปสนุกกินลมชมวิวเร็วเข้าสิเตรียมตัวเราจะออกไปข้างนอกกันยังไงล่ะ
อาเลียผมไม่อยากออกไปไหนเลย อย่าหาว่าผมไล่เลยนะผมไม่ได้รังเกียจเลย แค่ผมสุขสบายมากกว่าถ้าผมได้อยู่บ้านเฉยๆคนเดียว
ฟังนะฉันรู้ว่าคุณกำลังเจอกับอะไรและคุณก็คือเพื่อนฉันฉันย่อมเป็นห่วงเธอเป็นธรรมดาล่ะรู้ใช่ไหมและฉันก็ไม่ได้วางแผนออกไปข้างนอกนะบุญบุญต่างหากล่ะ
บุญบุญเหรอ
ใช่บุญบุญ เธออยู่กับฉันเมื่อคืนก่อนขณะที่ฉันกำลังเคลิ้มหลับบุญบุญก็มาเข้าฝันฉันและตะคอกฉันว่าอาเลียเธอเป็นเพื่อนของปุรับนะเธอต้องไม่ปล่อยให้เขาเศร้าคนเดียวสิดูแลเขาซะฉันก็เลยตอบไปว่าแน่นอนฉันทำแน่แต่ถ้าคุณไม่เชื่อ ฉันก็ ฉันก็ไม่ว่าอะไรหรอกนะ คุณไม่จำเป็นต้องเชื่อฟังบุญบุญไปซะทุกเรื่องนี่ ไม่ไป ก็ไม่ไป
อาเลียไม่ใช่แบบนั้นคือว่าผมยังไปไหนไม่ได้จนกว่าจะเติมเต็มความปรารถนาให้เธอก่อนแต่งงานนะซึ่งตอนนี้บุญบุญก็ไม่อยู่ด้วยผมเลยต้องทำเพียงลำพังผมหมดหวังไม่รู้จะทำยังไงดีแล้ว ผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อไปแล้ว ผมสับสนไปหมดแล้ว
คุณเป็นอะไรไปปุรับคุณรู้สึกเดียวดายทั้งที่ฉันนั่งอยู่นี่ได้ยังไงกันฉันคืออาเลียเมระฉันทำทุกอย่างได้และขอให้บอกอย่างน้อยก็ให้โอกาสฉันบ้างสิ
อาเลียคุณทำไม่ได้หรอกนะ
หมายความว่ายังไงทำไม่ได้ ฉันทำได้แน่ ขอแค่เธอบอกมา
แน่ใจนะ ถ้าอย่างนั้นฟังให้ดีนะบุญบุญอยากให้อาบีพี่ปราเกีย มีชีวิตแต่งงานที่มันคงยาวนาน ไม่ใช่แค่อยู่ด้วยกันแค่นั้น แต่ว่าเขาต้องการรักจริงๆด้วย อาเลียบอกสิ คุณทำได้ไหม ผมรู้ว่าคุณทำไม่ได้เพราะคุณเป็นเพื่อนของธนุ แล้วธนุ ก็ยังรักอาบีอยู่ด้วย ผมรู้ว่าคุณไม่ทำแบบนั้นกับธนุแน่ คุณกลับไปเถอะ ถ้าผมทำไม่ได้ผมจะกล้าพูดว่าทำทุกอย่างเพื่อคนรักได้ยังไง
แล้วถ้าเกิดว่าฉันทำให้พี่ชายกับพี่สะใภ้ รักกันได้ล่ะ
ความสุขของผมคือความสุขของบุญบุญ
และความสุขของฉันก็คือความสุขของคุณ เออหมายถึงเออ ถ้าพี่ชายกับพี่สะใภ้รักกัน ทุกคนก็จะมีความสุข ถูกต้องไหมล่ะฉันจะช่วยเอง
แล้ว แล้วธนุล่ะ
ธนุเป็นเพื่อนฉัน แต่คุณมาก่อนเธอ และนี่ก็เป็นเรื่องของพี่ชายฉันด้วย ฉันอยากให้เขาและทุกคนมีความสุข
ขอบคุณนะอาเลีย ขอบคุณมากเลย ถ้าไม่มีคุณผมก็ไม่รู้ว่าจะเห็นแววสำเร็จได้ยังไงถ้าต้องทำเพียงลำพังคนเดียว คุณตอบตกลงจะช่วยผมแล้วนะงั้นคุณก็ต้องเริ่มตั้งแต่นาทีนี้เลยแล้วก็ช่วยจับตาดูเขาให้ดีนะโอเค อาเลีย คิดอะไรอยู่เล่า
เออ เปล่าฉันก็แค่มีความสุข เออฉันฉันฉันหมายถึง แค่ฉันนึกฉันก็ มีความสุขแล้วล่ะ
ขอบคุณมากเลย